สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้มีหนึ่งฝูงวัวเนื้อสวยๆเลยฮะ ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย 28 ตัวครับผม แบ่งเป็นเพศเมียเนี่ย แบ่งเป็นเพศผู้เนี่ย6นะครับ แล้วก็ เพศเมีย 22 นะครับ รวมเป็น 28 นะครับ มีวัวใหญ่ทั้งหมดเนี่ย 20 ตัวพี่น้องครับนะแล้วก็วัวเล็ก นะฮะรุ่นนี้นะครับเนี่ยนะฮะ 8 ตัว นะครับ และส่วนมากเนี่ย จะเป็นชาโลเล่ บาเล่ แล้วก็บรามันนะครับ เป็นฝูงวัวเนื้อคุณภาพ อีกหนึ่งฝูงเลยทีเดียวนะครับ ที่วันนี้ ต้องการย้ายบ้านครับนะฮะพิกัดอยู่ที่ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพี่น้องครับนะฮะ เดี๋ยวก่อนไปดูรายละเอียดทุกตัวเนี่ยนะครับ ผมแจ้งราคาขายก่อนเลยนะฮะพูดไม่ดังนะครับ เพราะว่าเวลาพูดเสียงดังแล้วไมค์มันแตกนะครับ ไมค์มันแตกก็เลยพูดเสียงปกติเอาก็แล้วกันครับ ราคา ย้ายบ้านนะฮะ 28 ตัวนี้นะครับ ดูอย่างตัวนี้ฮะ โอ้โห ชาโลเล่เลือดสูง โครงสร้างดี รูปร่างดี นะครับ ราคาย้ายบ้านครับผม 500,000 บาทครับ 500,000 บาทไม่รวมค่าขนส่งนะครับ นะฮะ เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มพี่น้องครับนู่นนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวแรกก่อนเลยครับ เอาละครับพี่น้องครับผมเริ่มจากตัวนี้คือตัวที่1นะฮะ นะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าท้องกี่ตัวนะครับ เพราะว่า ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงเอาไว้ครับ เนี่ยนะฮะแม่งัวสวยๆนะครับ เป็น ออกบาเล่แต่ว่าจะมีเชื้อบามันเยอะหน่อย เนื้อตัวดีมากครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเชื้อแบงกัสนะครับ ตรงนี้นะฮะแบงกัสอาจจะอ่อนๆนิดนึงครับ อาจจะมีเชื้อบามันเยอะหน่อยนะครับ วัวอยู่ประมาณ 135 ครับผมส่วนสูงฮะ เนี่ยนะครับ ตัวที่1กับตัวที่2 ไปชมฝูงใหญ่กันครับ ถัดมาครับพี่น้องครับ <laughs> นี่นะฮะดูครับผมโอ้โห ผมอย่างที่บอกเลยนะครับว่าเป็นฝูงเนื้อคุณภาพ อีกหนึ่งฝูงเลยทีเดียว ตัวนี้ชาโลเล่จ๋าๆเลยครับ แค่ไม่ได้ทำเขานะฮะ ดูครับ เนื้อ หลัง ความยาว ผ่านฉลุยครับตัวนี้นะฮะดูครับผม อาจจะท้องนะครับตัวนี้ถามว่ากินอะไรพี่น้องครับนี่ฮะ ฟางครับผม เนี่ยฮะ ฟางนะครับกินฟางแล้วก็มีแปลงปล่อยเล็กๆด้านหลังตรงนู้นนะครับประมาณ 3-4 ไร่ตรงนู้นนะครับ วัวที่นี่เลี้ยงดีมากๆครับผมนะฮะ ดูครับเดี๋ยวผมพาดูชาโลเล่แล้วก็ ดู บาร์มันนะครับดูชาโลเล่ก่อนเลยครับ ตามผมมาเลย นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็ เลือดดีเลือดสูงอีกหนึ่งตัวละครับดูครับผม นี่ฮะดูหน้าตาครับผมนี่ โอ้โหสีจะออกทองทองเหลืองๆนิดนึงนะครับไม่ถึงกับว่า ทองจ๋านะครับดูครับ ก็ตรงนั้นก็แม่ชาโลเล่แล้วก็แม่แบงกัสนะครับ ตรงนั้นนะฮะ นี่ครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็เป็น บาร์มันลูกผสมเลือดสูงครับเพราะว่าพ่อพันธุ์เนี่ยเป็นลูกของเจ้า SK 600นะครับ นะฮะลูกเจ้า SK 600นะครับไม่ธรรมดาครับผมนะฮะเชื่อขนมกินได้เลยสำหรับ SK 600นะครับ แล้วก็มาดูบาร์มันท้องอีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้ฮะ เนี่ยครับดูครับผม นี่ให้ดูใกล้ๆเลยเนี่ยฮะ ดูครับ สวยๆใหญ่ๆราคาดีๆแบบนี้นะครับได้ที่เพจของพูดจาภาษาวัวนะครับช่อง YouTube พูดจาภาษาวัวเท่านั้นครับผมนานๆครับจะเจอวัวดีวัวคุณภาพแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องกดติดตามเอาไว้นะครับนะฮะทางเพจทางช่องเราเนี่ยมีสวยๆมีดีๆลงให้ดูให้ชมตลอดเลยครับผมนี่ครับ ดูครับดูแม่นี้ฮะ ตัวนี้คุณลุงบอกว่าเคยไป ไม่ใช่ฮะเคยซื้อมาในราคา 100,000นะครับเขามาให้120,000ไม่ขายนะตอนนั้นนะครับตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นี่ฮะ คุณลุงไม่ขายครับวันนี้เหมายกฝูงครับพี่น้องครับนะฮะเหมายกฝูงครับแล้วก็ยังมี ตัวผู้ ชำเอาไว้อีก3ตัวนะครับตรงนี้นะฮะตัวที่นอนเนี่ยไซส์400บวกลบเลยนะครับตัวนี้จะเป็นลำปีนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอีก2ตัวอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ ตัวขวามือเนี่ยก็400บวกลบนะครับตัวซ้ายมือเนี่ยประมาณ300บวกนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็มี ตะกอเชื้อดีอีกหนึ่งตัวก็คือตรงนี้เลยนะเป็นเพศผู้นะครับชาโลเล่นะฮะ นี่นะครับตะกอเชื้อดีๆอยู่ตรงนี้ครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็นคิวของบาร์มันบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาดูบาร์มันลูกผสม แล้วก็จะมีไทยใหญ่ปนอยู่ด้วย ส่วนลูกเล็กที่เป็น ที่ผมบอกว่าเล็กก็คือ8ตัวเนี่ยไซส์ประมาณนั้นนะตัวสีแดง นะครับ ไซส์ประมาณตัวสีแดงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้อีก1ตัวนี่ฮะ เนี่ยนะครับ รวมอยู่ในชุด 28 ตัว แล้วก็ ตัวเล่ที่มีเขาตรงนั้น ผมตีเป็นไซส์เล็กนะครับ ตีเป็นไซส์เล็กครับอ่ะทีนี้ดูบาร์มัน ที่ เป็นลูกผสมชาโลเล่นะครับ เนี่ยนะครับพ่อ เป็นบาร์มันแม่เป็นชาโลเล่นะครับ ดูครับผมเนี่ยฮะ คือจุดเด่นของบาเล่นะครับ จะได้โครงสร้างที่ใหญ่จากบาร์มัน แล้วก็จะได้ส่วนเนื้อที่เยอะจากชาโลเล่ครับ นี่ฮะดูครับ เนี่ยนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นวัวสาวที่เป็นบาเล่อีกหนึ่งตัวครับ นี่เลยนะฮะ ดูครับผม แล้วก็ชาโลเล่สวยที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ถัดมาเป็นผู้ตะกอสีดำตรงนี้ก็เชื้อดีครับผม ดูครับเนี่ยนะฮะ โอ้ราคาที่ผมบอกไปนี่โคตรคุ้มเลยนะครับนะฮะสุดคุ้มแน่นอนครับ แล้วก็มีบาเล่อีกหนึ่งตัวก็คือตรงนี้ฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงเอาไว้ไม่แน่ใจว่า ท้องกี่ตัวล่ะครับ เนี่ยฮะบาเล่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูลูกเคียนีน่าหนึ่งตัวก่อนนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ผสมเทียมนะครับ เป็นพ่อพันธุ์เนี่ยคือเคียนีน่านะครับ นี่ฮะ คือวัวกินนมไม่มีเลยนะ มีวัวหย่านมทั้งหมดที่ว่าตัวเล็ก8ตัวนะครับ เนี่ยนะ เป็นรุ่นหย่านมทั้งหมดแล้วนะครับ นี่คือแม่ของ ตัวเคียนีน่าเมื่อสักครู่ แม่นี้เลย เนี่ยฮะ นะครับ ถัดมาก็จะเป็น บาร์มันสาว หนึ่งตัวก็คือตัวนี้ ดูครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ ดูบาเล่อีกหนึ่งตัวก่อนครับผม นะฮะคุณลุงเข้าใจพัฒนานะครับ ใช้แม่พันธุ์ชาโลเล่แล้วก็ใช้พ่อพันธุ์บาร์มันเลือดสูงผสมนะครับเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นบาเล่นะครับตะโหนกมีไม่เยอะนะครับ แข้งขาค่อนข้างสูงแต่ว่า ให้เนื้อดีนะครับ ให้เนื้อดีนะครับ หันกลับมาดู แม่สีเขียวนี่ที่ว่าผสมเคียนีน่าเข้าไปนะครับ เป็นไทยใหญ่นะครับ เป็นวัวไทยใหญ่ เนี่ยฮะ ดูครับ ดูเขาส่งลูกนะครับ ลูกของเขา เป็นเคียนีน่าให้ดูใกล้ๆอีกรอบ <coughs> เนี่ยตัวสีขาวนี่นะครับ เป็นเคียนีน่าผสมเทียมนะครับ ว่ากันว่าวัวเคนีน่าเนี่ย มีอัตราการเจริญเติบโตมากที่สุดเลย ในบรรดาวัวเนื้อนะครับ ในบรรดาวัวเนื้อเนี่ยเคนีน่าโตไวสุด นะฮะก็มีหลาย ๆ เพจหลาย ๆ ช่องนะครับที่ทำ เก็บสถิติเอาไว้อยู่นะครับ เรื่องของการเจริญเติบโตของวัวเคนีน่านะครับ แล้วก็เนี่ยฮะปิดท้ายด้วย ชาโลเล่แม่บล็อก คู่นี้สวย ๆ แบบนี้นะครับ นะฮะ นี่ครับ เนี่ยฮะนี่คือแม่บล็อกนะครับ แล้วก็ คุณลุงพัฒนาด้วยการผสมกับพ่อพันธุ์บราห์มันเลือดสูง เป็นลูกของSK 600 นะครับ เจ้าปูติน นั่นนะครับผม ทั้งหมด 28 ตัวครับ เอาละครับพี่น้องครับมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งครับผม วัวอยู่ที่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะครับ เบอร์โทรติดต่อช่องทางการติดต่อ ผมขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอนะครับ ทั้งหมด 28 ตัวนะครับ เพศผู้ 6 นะครับ เพศเมีย 22 ครับผม นะฮะท้องกี่ตัวไม่แน่ใจ วัวใหญ่ 20 นะครับ วัวตะกอ 8 ตัว ไม่มีตัวเล็ก ไม่มีวัวที่กินนมอยู่ไม่มีนะครับ หย่านมหมายถึงว่าหย่านมได้หมดแล้วนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ต้องการย้ายบ้านนะฮะในราคา 500,000 บาทครับ นะฮะ500,000 บาทพี่น้องครับ นะฮะดูครับผมสนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เจอสวยๆแบบนี้ต้องรีบปิดครับผมนะฮะโทรก่อนได้ก่อนครับ เอาละครับ เป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและ สวัสดีครับ